สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ยี่สิบสี่นะคะ กลับจากศาลมุกดาหาร เรื่องคดีหมิ่นแล้วก็มาที่บ้านใหม่นะคะ ตอนนี้ช่างขึ้นโครงหลังคาแล้วแต่ว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ เพิ่งทำเอ่อทำโครงหลังคาอันข้างบนอันชั้นบนสุดนะคะ ก็ยังไม่เสร็จหรอก ยังต้องเหลือต้องวางเหล็กอีกชั้นหนึ่งนะคะ เป็นแปค่ะ ยังไม่วางแป บ้านแม่สาเรียกแปนะคะ แต่ว่าที่อื่นเรียกอะไรไม่รู้ <laughs> นะ ยังไม่วางแป ตอนนี้กำลังทำเอ่อโครงหลังคา โครงไอตัวชั้นล่างอยู่ที่น้องคนเสื้อลายที่ยืนอยู่นะคะ ข้างล่างนี่ไม่ใช่ผู้ชมนะคะ เป็นช่างนะ ช่างวา ช่างอ้อ แล้วก็ เอ่อ อีกคนชื่อลุงอะไรนะ จำชื่อแกไม่ได้ ตรงข้างหน้าจะเป็นระเบียงกว้าง สองเมตรห้าสิบนะคะ ความกว้างของระเบียงตรงด้านข้างนะคะ กว้าง สองเมตรห้าสิบ ส่วนข้างหน้าก็ห้องละสี่เมตรนะคะ คิดว่าจะทำโรงรถข้างนี้นะคะ ฝั่งนี้ตรงข้างๆ โรงรถเดี๋ยวไว้ต่อ เอ่อ ทีหลังนะคะ เดี๋ยวไว้ต่อโรงรถทีหลัง วันนี้เหล็กหมดแค่นี้ค่ะ รอร้านวัสดุมาส่งเหล็กอีกทีก็น่าจะทำได้แค่เหล็กที่เหลือนี่นะคะ วันนี้นะก็จะเลิกงานแล้วก็เหล็กที่มาทีหลังก็ไว้ทำพรุ่งนี้นะคะ ชอบบรรยากาศที่นี่มากเลย นี่ อวดหน่อย อวดหน่อย วิวฟรีค่ะ แค่นี้ตอนนี้หน้านาตอนดำนานี่ก็บรรยากาศดีโคตรๆแล้วนะคะ แล้วก็คิดดูว่าตอนข้าวเหลืองนะ จะงามขนาดไหน ที่นี่ติดถนนนะคะ น้ำไม่ท่วมนะ อากาศดีมาก ชอบที่นี่มาก
มันหลอกทิ้งเลยมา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 อย่าไปเชื่อมันมันหลอกเรา
ภายในเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ วันนี้วันพฤหัส วันศุกร์คิดว่างานเหล็ก งานโครงเหล็กโครงหลังคานะงานโครงเหล็กคงจะเสร็จนะคะ วันวันศุกร์พรุ่งนี้ อาจจะเสร็จนะ เพราะว่าเหลือไม่เยอะแล้ว ก็เหลือหลังคาระเบียงหน้ากับเอ่อตรงชั้นที่น้องช่างที่เคาะเหล็กเมื่อกี้นะคะ อยู่วันนี้ก็น่าจะเกือบเสร็จไป พรุ่งนี้ก็วางแปแล้วก็ทำโครงหลังคาระเบียงหน้านะคะ งานมุง
เออแบ่งให้มันอยู่กึ่งกลาง
งานมุงวันเสาร์อาจจะได้มุงหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าวันอาทิตย์เอ่อวันอาทิตย์คนงานหยุดค่ะ ทีมงานช่างวาหยุดวันอาทิตย์นะคะ
ตอนนี้ก็คือ
มุงน่าจะเป็นวันจันทร์ ถ้าพรุ่งนี้งานงานวางโครงเหล็กเสร็จนะ อาจจะเสร็จนะ เอาจริงๆ ว่า คิดว่าวันเสาร์ได้มุงบ่ คิดว่าวันเสาร์ได้มุงอยู่บ่ ถ้าว่ามื้ออื่นนี่เป็นแต่แล้วอยู่วางแปไหม
มื้ออื่นวางแป
อืม วันศุกร์
มื้ออื่นวางแปติดอันเชิงชายพวกนั้น
ติดเชิงชายก่อนมุงติ
อืมต้องติดเชิงชาย วางแปนี่นะพรุ่งนี้ก็เสร็จ
อืม วันเสาร์น่าจะได้มุงเนาะ
วันนี้วัน
มื้อนี้วันพฤหัส มื้ออื่นวันศุกร์
อ่า
วันศุกร์วางแปเสร็จ วันเสาร์
ประมาณนั้นละ
เนาะ
คือไวแท้
อืม สมควรลดค่าซังลงได้มันไว
ไหว
<laughs>
คือไวแท้
ที่นี่ติดถนนนะคะ ติดทุ่งนา ติดถนน อุ้ย วิวหลักล้านเลย วิวฟรี ชอบบรรยากาศมาก ยังไม่ได้เอากล้วยไปปลูกเลย ปลูกตอนไหนดี ฝนก็ไม่ตก คลิปนี้อัปเดตความคืบหน้าไว้เท่านี้นะคะ อันนี้เป็นงานที่ทำ เรายกวันที่สิบแปดเนาะช่างวา
อืม
สี่ ห้า หกวัน
หยุดวันอาทิตย์
หยุดวันอาทิตย์แสดงว่าทำงานห้าวัน มีทั้งคนอู้คนทำบ้างคนไม่ทำบ้างนะ ทีมช่างนะ ช่างวาไม่ทำอะไรเลยค่ะ
นะ
<laughs>
ได้แต่มอง
มาดูบ่อยๆไม่ได้เมื่อยคองานหลังคา แหงนต้องแหงนตลอดเลย คลิปนี้ทำไว้เท่านี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมช่างด้วย ฝากเป็นกำลังใจให้แม่สาด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยจ้า